Hello everyone, today I will tear down MacBook Air. I'm from HoukandBank and my name is EQ. Let's see. Hello everyone, my name is EQ. I come from HoukandBank and today we'll tear down MacBook Air. Let's see.
ก็ภูมิใจนะครับ จริงๆแล้วก็โอเคนะ ถึงจะมีติดขัดบ้างนิดหน่อยครับผม แต่โดยรวมแล้วนะครับ ผมว่ารุ่นนี้เขาเพิ่งฝึกได้ประมาณกี่วันลูก
2 วัน
2 วัน 2 วันนะ ผมให้เขาแกะให้เขาประกอบเองเจอปัญหาเอง แล้วก็มาดูว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นไหมนะครับ เท่าที่ผมดูนะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ ก็มีแค่อย่างเดียวเลยนะ ก็คือหัวน็อตที่เขาเครื่องมือเขาไม่ค่อยดีนะตัวนี้เดี๋ยวผมต้องหาซื้อให้เขาใหม่ จริงๆที่ช่างผมใช้ไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้ผมซื้อแบบไม่แพงให้เขา เดี๋ยวต้องหาอันใหม่ให้เขาเลย เพราะว่าเวลาขันปุ๊บอะมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กอันนั้นนะทำให้หัวน็อตมันเสียครับ ซึ่งผมสอนเขาแล้วแหละ เดี๋ยวว่าตัวต่อไปก็จะดีขึ้น จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เมื่อกี่เดือน3 เดือนที่แล้ว EQ ก็แกะประกอบตอนนั้นดีมากนะ แกะคล่องเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าตัวนั้นมันรุ่นใหม่
แต่ตอนนี้คือตัวเนี้ยเขาเพิ่งฝึกได้2 วัน ผมว่าทำได้อันนี้ผมก็ภูมิใจนะ เพราะว่าโดยรวมก็คือเรียบร้อยดี เรียบร้อยเลยครับผม แต่แค่หัวน็อตอาจจะบิ่นบ้างครับ นะ ก็แล้วก็มีแบบใส่ไม่เข้าบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวฝึกอีกนิดนึงก็จะดีขึ้น ตอนนี้เราก็มา test กันว่าติดปะลูก เครื่องติดไหม
ติดนะคะ
ติดเหรอ เปิดก่อน EQ เปิดนี่ รอ
Down.
ก็ติดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมจริงๆเมื่อกี้เพิ่งกดดูไปก็มาตรวจสอบงานของเขาก็ถือว่าใช้ได้ครับผมยังไงก็ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจหน่อย
Thank you for watching.
Thank you for watching นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับต่อไปสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับบายครับ